เริ่ม
อันนี้มันนั่นนี่มันขึ้นได้แล้วนี่ มันออกไปเป็นปีกแล้วเด้นี่ ตัวนี้ตัวอยู่ในดินนี่มันสิคือตัวนี้ล่ะ เนี่ย แต่ว่า มันหัง พอท่านในเขาคาบตัวนี้มันเลยขึ้นบ่จากดินบ่ได้มันเลยเป็น ขึ้นมาจังซี่เป็นดอกขึ้นจังซี่
สิ่งมหัศจรรย์ เป็นสิ่งที่แปลก
อืม
ตอนนี้เพิ่นก็เลยถือว่ามันเป็นว่านจักจั่น เพราะว่ามันเป็นดอกขึ้นมาก้นขึ้นมามันสิเห็นตัวจักจั่น คือมันขึ้นไปเป็นปีกแล้วมันสิถอดคาบไว้จังซี่ ตัวนี้มัน
ผมเห็นของข่อยก่อนแล้วว่ะ อย่าเร่งนะ เอาละกินก็ก้นบ่เป็น
ใช่เหลือคนก็เปลี่ยนได้เนี่ยที่
ก้นเล็กๆเด้อ
คนปลูกไก่ไก่ก็ต้องก็เคลียร์ไฟเคลียร์ของมัน
ตัวถ้ามันคนไปเลี้ยงเขาด้วย
มันไปหดน้ำมันก็สิดอกง่ายขึ้น ง่ายขึ้น มันอยากได้ดอกไม้มันคืองาม
ขี้หินหลายเลยเนี่ย คันเฮ็ดแห้งก็ย้าน หล่นมันหัก
หลายมันก็ขึ้น
คนมาหลายโพด
มัน
อุตส่าห์
ขึ้นเบิดเนาะคือมันแตกเปียกที่ใส่ นี่หน่อยนะคะ
อยู่เลิกได้นี่ตัวนี้เสียว่าบ่ทันเห็นโตอยู่
มันอยู่บ่เลิกเดียว
แหมคักก้อนหิน เห็นบ่เห็นไป
อืม
ไม่เห็นเลย
ต่อ ต่อเลย
โอ้ตัวนี้ก็อยู่เลิกแถวะ บ่
ดอกงาม
เดี๋ยวรีบกันเด้อ ก้นบ่ถนัด น่าจะเลยเนี่ย
มันใส่มือ
มันสิอยู่กันเป็นคู่เป็นหมู่กันมันพอกันเช้า มื้อเช้านี่โอ้ยเบิ่งเดียว คนหลายๆเห็นกัน ผู้ละสี่ตัวห้าตัวเอี้ยหยังได้คู่เดียว